สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกับ พวกเรานะครับ Millionaire Group Number 1 นะครับทีมสอนออนไลน์ที่ ได้รับความสนใจนะฮะมีโค้ชมืออาชีพหลากหลายมากๆนะฮะมาร่วมในการสอนออนไลน์ฟรีนะฮะเรียนรู้ออนไลน์ฟรีจากที่บ้านจากมือถือเครื่องเดียวจากโทรศัพท์มือถือจาก ที่บ้านของท่านโดยตรงโดยที่เราจะมีโค้ชต่างๆนะมาสอนวิธีการใช้เครื่องมือออนไลน์ทุกประเภทรวมทั้งการตัดแต่งภาพตัดต่อคลิปวิดีโอต่างๆนะฮะโดยจะมีการเรียนทุกวันนะฮะในเวลา 18 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันเลยท่านใดที่มองหานะฮะการสร้างรายได้จากออนไลน์ใช้เครื่องมือให้เกิดประโยชน์ใช้นะฮะโทรศัพท์มือถือจากการที่ท่านไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในการทำออนไลน์จากที่ไม่เป็นเลยจนสามารถทำงานได้ผลลัพธ์นะฮะทีมของพวกเรานะครับ Millionaire Group Number 1 ขอแนะนำคอร์สการเรียนออนไลน์ฟรีเพียงแต่ว่าท่านติดต่อผู้ส่งคลิปนี้นะครับติดต่อโดยตรงว่าจะเรียนรู้ได้อย่างไรติดต่อกับท่านโดยตรงด่วนเลยครับรับเพียงจำนวนจำกัดเท่านั้นขอเพียงท่านรีบเปิดโอกาสให้ตัวเองและตัดสินใจเข้ามาร่วมงานกับพวกเราเท่านั้นเองท่านสามารถได้รับโอกาสนะฮะในการเรียนรู้ออนไลน์อย่างมืออาชีพจากมืออาชีพอย่างแน่นอนแล้วพบกันใน ผลลัพธ์ต่อไปขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ